ตามคำขอแฟนมวย ขอดู recap ซุปเปอร์เล็กกับก้องธรณีเวอร์ชันแอดดีนน้ำค่ะแม่ขอมาหลายข้อความเลยครับ ลงซุปเปอร์เล็กกับก้องธรณีด้วยครับ อยากดูครับ ขอมาแบบนี้จัดให้ครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับ ผมแอดบีมครับ พาคุณผู้ชมมา recap ตามคำขอแฟนมวยครับ ย้อนกลับไปศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีที่ผ่านมาครับ ในศึกวันลุมพินี หกสิบแปด ครับ อีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยครับ คอมเมนต์ request มาทางช่องคนคอมวยนี่หลายคอมเมนต์เลยครับ อยากจะให้ผมนำมา recap คู่นี้ให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ นักชกจากบุรีรัมย์รุ่นพี่ครับ เจอกับนักชกรุ่นน้องอนาคตสดใสอย่างก้องธรณีสอสมหมายครับ มาดูฮะวันนั้นในต่อยเป็นรองคู่เอกครับ ในรายการใหญ่ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ เป็นรายการวันลุมพินี หกสิบแปด ในวันนั้นนี่เป็นคู่เอกครับ เป็นทางด้านของพระจันทร์ฉาย ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทกับทางด้านของโจนาธานดีเบลล่าครับ ขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองก็ต่อยเป็น super fight ร่วมรายการครับ รุ่นฟลายเวทกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ ต่อยเป็นคู่รองฮะ มาดูครับ รุ่นพี่ดีกรีแชมป์โลกครับณตอนนั้นนี่ กติกาคิกบ็อกซิ่งครับรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ แต่ปัจจุบันตอนนี้นี่ซุปเปอร์เล็กครับ เป็นแชมป์โลก สอง กติกา สอง พิกัดรุ่นน้ำหนักครับ คิกบ็อกซิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ กติกามวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับ ตอนนี้นี่ต้องมารับน้องใหม่ครับ ที่เพิ่งจะจรดเซ็นสัญญาครับ เข้าสู่ รายการวันใหญ่นะตอนนั้นครับทางด้านของก้องธรณีฮะ เรียกว่าต้องมาเจอกับด่านหินรุ่นพี่ครับ ซุปเปอร์เล็กปัจจุบันครับวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ขณะที่ก้องธรณีนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ส่วนสูง อายุนี่ ยี่สิบแปด ปีครับ อ่อนกว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยหนึ่งปีครับ มาดูฮะ ซ้ายนิ่งๆ หนักๆ จากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับ ก้องธรณีครับสนามเจ้าไผ่ครับ ขณะที่นักชกรุ่นพี่ครับ เจ้าแป๊บซุปเปอร์เล็กนี่ จากบุรีรัมย์ครับ เป็นเกมที่ คลาสสิกอีกไฟต์หนึ่งครับ อาจจะไม่ดุเดือดเลือดพล่าน แต่ดูแล้วเป็นคู่ที่ออกอาวุธได้เนียนตาครับ เรียกว่าคุณภาพ ทั้งสองคนครับ ก้องธรณีนี่ซ้ายหนักหนักครับขณะที่โดนแข้งขวาครับซุปเปอร์เล็กจับได้ตีเข้าขวาอีกที ขออนุญาตบรรยายความมั่นครับ ภาษาอีสานบวกกับภาษากลางคือเก่าครับพี่น้องครับ ตามคำขอตามคำ request ของแฟนมัดแฟนมวยครับ มีพยายามหลายๆคอมเมนต์ครับ บอกพยายามเว้าอีสาน หลายๆครับ
It is a
<laughs> สิพยายามสอดแทรกครับเคแลดหน้าเคแลดหลังไปเรื่อยๆกันแล้วกันครับแฟนมวยครับ ผสมกับภาษากลางครับ เพราะว่าส่วนมากในแฟนมวยเราจะ ดูทุกเพศทุกวัยทุกภาคทุกส่วนครับบางทีจะอีสานเยอะจนเกินไปเนี่ยหลายคนเขาอาจจะแบบงงๆครับกับภาษาอีสานบ้านเฮาครับเอาเป็นว่าเสริมเติมแต่งไปทีละหน่อยกันแล้วกันครับยกแรกไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ ชิงจังหวะกันเป็นเป็นส่วนมากครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะที่ออกกันยกแรกครับ
Of Superlek and fight
ซุปเปอร์เล็กก็ เรียกว่าแข้งขวาฉกรรจ์ครับอีกรายหนึ่ง
the inside low kick.
ดูหมัดซ้ายของก้องธรณีก้องธรณีนี่เป็นนักชกที่ออกอาวุธได้คมหนัก อาจจะไม่ได้คล่องเร็วมากเท่าซุปเปอร์เล็กครับ แต่อาวุธนี่หวังผลได้ครับมาออกสตาร์ทลุยกันต่อยกสองครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากางเกงดำครับก้องธรณีสอสมหมายครับยกสองซุปเปอร์เล็กเริ่มเปิดเกมครับมาดูวงในบ้างครับซุปเปอร์เล็กจับได้คีบกดยัดเข้าขวาก้องธรณียังนิ่งครับสายตาดิจ้องไม่วางแข้งซ้ายไป ค่อยๆออกค่อยๆประเนียดไปเรื่อยครับทางด้านของก้องธรณีโดนแข้งขวาซุปเปอร์เล็กครับขยับขยับขยับวางขวาอีกทีเอาเตะกระจับครับจังหวะนี้ร้องโอดโอยครับกรรมการต้องต้องเบรกเกมครับจริงๆอะเตะกระจับไม่ได้ผิดกติกาครับแต่ว่ามัน ก็ต้องให้เวลาได้เบรกได้พักครับ
Barely even flinched.
นี่ฮะ ก็ตามกติกาของทางรายการวันครับเดี๋ยวดูครับว่าโดนจังขนาดไหนครับ โอ้ พามากเหมือนกันครับเรียกได้ว่า ไขสั่นสะเทือนได้ครับจังหวะนี้ฮะน่าจะหลายริกเตอร์อยู่ครับ มาฮะลุยกันต่อครับ เป็นจังหวะที่ก้ำกลึงครับ ไม่ได้ตั้งใจแล้ว ซุปเปอร์เล็กจดจ้องอาจจะ อย่างที่บอกไปครับอาจจะไม่ได้เดือดมากเท่ากับไฟที่ซุปเปอร์เล็กเจอกับรถถังครับเพราะไฟนั้นเนี่ย ซุปเปอร์เล็กมีแผลแตกเร็วครับมันก็เลยทำให้เกมนี้มันเดือดเกมมันเปิดครับแต่ไฟนี้นี่ทั้งคู่ที่ต่างรัดกุมอาจจะมาสับศอกเตะขวาที่ ก้องธรณีเริ่มศูนย์ครับเริ่มเครื่องสิติดแล้วคือกันครับ เอาดู รุ่นพี่จากบุรีรัมย์กับบ่ย่านคือกันน้องสีสดแต่อานี่ฟอร์มแรงอยู่ต่อเนื่องครับ ทางด้านซุปเปอร์เล็กวางแข้งขวาครับก้องธรณีขยับขยับหมัดซ้ายไปมาบังดูเอาย้อนกันเข้าไปรถยัดเข้าขวาเออ แหมทันกันจริงๆครับซุปเปอร์เล็กนี่มีรายการแล้วครับยี่สิบสามมีนาคมเดือนนี้ฮะ จะไปเยือนญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับเป็นรายการใหญ่ที่ไซตามะประเทศญี่ปุ่นครับป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เจอกับทางด้านของนาบินอานานครับ แล้วเป็นไฟ สุด big fight เลยครับในวันนั้นครับ มีทั้งทาเครุกับรถถังเป็นคู่เอกต่อย super fight ครับ ตะวันฉายกับโนอิริแล้วก็คู่มวยประกอบรายการอีกกว่าสิบสี่คู่นะปัจจุบันครับ เรียกว่าเป็นคู่เอกได้ทั้งนั้นเลยฮะ รูปเกมขยับขยับวางแข้งขวาวางแข้งซ้ายคืนแม่เตะล้มลง <laughs> คาแข้งครับเสียหลักจังหวะนี้ไม่ได้มีการนับเกิดขึ้นครับกรรมการอยู่ใกล้เห็นเหตุการณ์ครับแต่เป็นจังหวะที่ติดพันพัวพันไม่ได้โดนอาวุธร่วงครับ ที่มุมก็มีทั้งเทรนเนอร์ฟ้าใสโค้ชฮุกครับ เป็นโค้ชวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำค่ายของด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กครับหมัดขวายักเข้าขวาอีกที จะเห็นว่ารูปเกมยกสองเนี่ยซุปเปอร์เล็กครับพยายามที่จะชิงเดินครับ ออกก่อนฮะจังหวะจะฮะยกวางแข้งขวาไปครับ ก้องธรณีเตะซ้ายคืน อ่าก็ แต่ดูไฟนี้เนี่ย ทางด้านของก้องธรณีครับอาจจะดูว่าประหยัดอาวุธไปหน่อยครับ อาวุธนี่ออกน้อยไปหน่อยฮะแต่ว่าออกแล้วก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับขวางหน้ากดสับศอกซ้าย ซุปเปอร์เล็กยักเข้าขวาที่ ไม่ชัดเจนครับ แกะแยกออกมาฮะ น่าสนใจมากครับซุปเปอร์เล็กพอขยับเปลี่ยนไปต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยไม่รู้ว่าในอนาคตครับจะกลับมาต่อยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ได้ หรือเปล่าครับเรื่องของน้ำหนักนี่เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันครับ พอขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามันต้อง เพิ่มเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเพิ่มกล้ามเนื้อฮะ เพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อยกสองหมดครับ และพอขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะบีบลงมาได้หรือเปล่านั้นคือ เป็นโจทย์ที่ต้อง รอดูว่าจะทำได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวดูภาพช้ายกสองก่อนครับ รูปเกมก็ซุปเปอร์เล็กครับเป็นฝ่ายชิงเดินแล้วก็หาจังหวะสับศอกแล้ววางแข้งขวาอีกทีครับ ขณะที่ก้องธรณีเองก็พยายามที่สับศอกคืนครับ แหม เรียกว่าน้องก็ไม่ได้เกรงกลัวครับ ถึงแม้จะดีกรีแชมป์โลกก็แล้วแต่ครับ ชิงจังหวะกันครับมีศอกนี่โดนเหมือนกันครับ นะฮะมาฮะยกสุดท้ายครับยกสามครับ กติกามวยไทยนี่ต่อยสามยกยกละสามนาทีพักหนึ่งครับ ถ้าเป็นรายการมวยไทยทั่วไปเนี่ยต่อยสามพักสองครับ เหมือนเดิมครับยกสามครับ ซุปเปอร์เล็กวางแข้งขวาครับ ก้องธรณียกสามนี่เหมือนจะไม่ได้ไม่ได้ถอยมากครับวางแข้งขวาอีกทีด้วยหมัดซ้ายมา มาครับก้องธรณีเป็นไฟอียางเราได้ยกสามครับเครื่องเริ่มติดตัวนี้เจ้าไพ่เออย้อนเข้าไปขยับขยับขยับโม่สายตาสายตาแกเพชรฆาตอยู่เหมือนกันครับท่านก้องธรณีหมัดซ้ายแล้วก็สับอีกทีแม่เกือบครับ นี่เป็นจังหวะหมูผ่องซุปเปอร์เล็กที่เห็นได้บ่อยเห็นได้ชินครับ กับจังหวะที่ก้มหลบครับหลายคนบอกเอ๊ะทำไมแบบ ชอบก้มชอบบุดครับมันเป็นเทคนิค ของนักกีฬาแต่ละบุคคลครับซุปเปอร์เล็กนี่เขาจะก้มหลบอาวุธครับแล้วก็ใช้ได้ผลมาหลายครั้งแล้วครับ แต่ถ้าจะว่าไปเนี่ยถ้าเป็นมวยไทยห้ายกอาจจะดูว่าเสียรูปมวยครับ แต่แน่นอนฮะรายการวันครับบอกเกี่ยวกับรูปมวยครับ ขอแค่คุณหลบหลีกอาวุธได้แล้วก็ออกอาวุธเข้าเป้านั่นคือสิ่งสำคัญครับในการ เกณฑ์การให้คะแนนของรายการ ONE Championship ครับ ก้องธรณีวางโอ้โดนแข้งขวาซุปเปอร์เล็กกับวางแข้งซ้ายคือเนี่ยเตะแล้วขาไปย่อไปสุดไปหน่อยครับ ก็ถือว่าสู้ได้ดีเลยครับสำหรับไฟต์นี้ของเจ้าก้องธรณีครับ เป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งด่านครับที่ทำให้เจ้าตัวนี่ ได้ต่อยกับนักชกที่เรียกว่าเกรด อันดับต้นๆของโลกแล้วก็เป็นแชมป์โลกณปัจจุบันด้วยครับ เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนี่ยก็เชื่อว่าไปได้ไกลครับอนาคตไกลครับสำหรับก้องธรณีอายุก็ยังไม่ได้ถือว่ามากครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีครับ นี่ฮะ ความแข็งแรงแข็งแกร่งดีแล้วครับไปเสริมเรื่องของความเร็วความคล่องครับ อีกนิดนึงก็เชื่อว่าน่าจะ อยู่ในระดับต้นๆของแรงกิ้งได้ยาวนานครับ นี่ฮะซุปเปอร์เล็กก็เริ่มคุมเกมเริ่มผ่อนเกมครับ เอาสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับของยกที่สามครับ แหมก้องธรณีนี่เดินไม่สุดครับออกมาถอยแล้วครับ น่าเสียดายครับถ้าเกิดไฟนี้นี่บูดุเดือดไปหน่อยเนี่ยก็น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้แหละครับ กลายเป็นช่วงท้ายๆไปปลายนี้ซุปเปอร์เล็กครับโดนแข้งก็หงายไปครับ ดู skill การเตะของซุปเปอร์เล็กไฟนี้จะเน้นคล้ายๆเตะกับของร่างทางด้านของ เหมือนนักชกญี่ปุ่นครับ เอานิ้วโปรตีนเตะจกไปดูกสวงเนี่ยขี้โพเนี่ยพี่น้อง อย่าว่าบาปเด้อเตะเขาถึงจังจุกได้คือกันนี่ครับ ญี่ปุ่นใช้กันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาดากะทาเครุเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการเตะโดยใช้ ตามภาษาอีสานมันก็หัวโปรตีนแต่พี่น้องเตะจกเข้าไปอืม นักก็มัดปรนักน่วมมันยังมีมัดน่วมมันยังเออมัดยังมีน่วมครับ แต่นี่โปรตีนมันมีน่วมครับ เตะสวกเข้าไปถ้าผู้เล็บยังเง่าแน่นี่ ห่อเลือดได้กันครับดูกสวงกระได นี่ฮะก้องธรณีดูว่าเริ่มแผ่วๆไปปลายนี่อาวุธก็เริ่มเบาเหมือนกันครับสิบวินาทีสุดท้ายครับ ซุปเปอร์เล็กคำคำจดจ้องแล้วโดนหมัดซ้ายขวาครับนี่ฮะ สายตาดีหลบหมัดได้ดีครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กแล้วหมดยกสุดท้ายครับขอบคุณแฟนมวยด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาขอ recap คู่นี้ก็จัดให้แล้วนะครับแฟนมวยที่ดูคลิปนี้แล้วครับอยากจะดูคู่ไหนอีกฮะก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับเดี๋ยวผมจะคัดเลือกคอมเมนต์นะครับแล้วก็นำคู่มวยที่อยากจะรับชมเนี่ยนะครับ มา recap ให้กับแฟนๆทางช่องคนคอมวยฮะได้ติดตามครับนี่ภาพช้ารวมๆครับ จังหวะขึ้นก้านคอก็ดีว่ามันจังช่วงจังหวะที่มันขาดไปครับก็เป็นช่วงโอ้นี่หมัดขวาครับ แล้วก็เตะสายหนักๆครับ สู้ได้ดีครับอ่ะช่วงท้ายๆครับขอบคุณทุกการรับชมครับ ผิดพลาดประการใดวาจาไหนไม่สุภาพครับก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันครับแฟนมวยครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผมบีมรีพอร์ต บรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชูมืออย่างเป็นทางการครับวันนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
The crowd is